สามจั้นตุ๋นซีอิ๊วเปื่อยๆแซ่บๆลำๆนัวๆมาแล้วจ้า จิ้มน้ำจิ้มซอสบะขาม มาเด้อ เซาะกับข้าวกับป๋ามากิ๋นพร้อมป้าเมย์เจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า พ่อแม่พี่น้องหมดกู้คู่กู้คนนะเจ้า วันนี้ปะกับป้าเมย์ ป้าเมย์จวนมากิ๋นอันนี้เลยเจ้า หมูสามจั้นตุ๋นซีอิ๊วค่ะเพื่อนๆ จิ้มกับนี่เด้อ น้ำจิ้มบะขามเจ้าเพื่อนๆ ตำเองเพื่อน น้ำจิ้มนี่ค่ะ สดๆ แซ่บๆ พริกสด แล้วก็น้ำบะขามเพื่อนๆ มันบ่ค่อยเห็นเนาะ มันไม่เห็นกันเพื่อน มีข้าวสวยด้วยนะเพื่อน ค่ะ มีข้าวเจ้าไปกิ๋นด้วย แก้ม แก้เผ็ด มาเนิ่นเพื่อน เซาะข้าวกับป๋ามากิ๋นพร้อมป้าเมย์จ้ะ ตุ๋นเปื่อยๆเลยนะเพื่อน นี่ค่ะ ชิ้นแรกจิ้มก่อน ซอสมะขามก่อน ซอส เหมาะ แล้วข้าว ข้าวกับฮ้อน ป้าเมย์เห็นคนจีนเปิ้นกิ๋นเปิ้น เปิ้นใหญ่อะ อร่อยจริงเปล่า กระเทียมโทนดอง สามชั้นยั่วๆจ้า เหมาะแบบลำอะ จะกินกับข้าวแล้วเนอะเนี่ย <coughs> อันนี้ ตุ๋นไปเปื่อยๆ เพื่อนๆ เอากับข้าว น้ำจิ้มมะขามเพื่อนๆ ใส่ข้าวหน่อย แซ่บ <coughs> ไปงานกิจกรรมลูกมาเดี๋ยว หิวข้าว กินกับข้าวกันเด้อ คำใหญ่เพื่อนๆ ห่อเอกลำนำเปิ้น ตี้คนจีนเขากิ๋นหันนะ เปิ้นเมื่ออู้เนาะ ตี้อันต่างชาติเปิ้นกิ๋นกั๋นนะ นะ มา เผ็ดเหมาะขนาด แกงค่ะ อยากกินน้ำกัน น้ำจิ้มมะขามเหมาะขนาดนั้นเพื่อน เหมาะอะ แบบฉ่ำๆ เลย ปากน้อย <coughs> แต่อยากใส่กำใหญ่ มันเหมือนกินเตื้อได้อยู่ มันแบบกินบ่อยไม่ดีค่ะ ไขมันเยอะ ปอละค่ะเพื่อนๆ หมดแล้วค่ะ น้ำจิ้มเหลือแค่นี้เพื่อนๆ จะเกือบถ้วยนะเพื่อน น้ำจิ้มมะขามเจ้า สำหรับคลิปนี้ ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนเนอะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ผ่อกั๋นจ๋นจบคลิป ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อป้าเมย์ตวยเนอะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย